นี่นะคะ ทุกคนรถตู้มาแล้ว นี่ทุกคนตอนนี้ธันวาขึ้นรถมาแล้วนะคะดีไซน์นั่งข้างหลังเกลลี่นั่งข้างหลังนะคะส่วนพี่ใหม่นั่งด้านหน้าของน้องๆนี่นะคะ ทุกคนระหว่างทางฝนตกค่ะ แท้ๆทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีสองห้าสิบนาทีนะคะ เราเตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรากำลังรอรถตู้นะคะ ตอนนี้รถตู้ไปรับแม่กุ้งแล้วนะคะ กับน้องดีไซน์เนาะนี่เลยกระเป๋าที่เราจะไปนะคะ ทุกคนง่วงนะ เออเป็นตื่นเช้าเออตื่นเช้าที่ตื่นใจนะคะ ทุกคนมาดูน้องธันวากันธันวาตื่นยังไงขอดูหน่อยธันวาตื่นแล้วค่ะ พร้อมแล้วยังลูกโอเค แท้ๆนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้รถตู้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยขนของไปเนาะธันวาไปอยู่ตรงนู้นแล้วไปไปขนของกัน ปิดบ้านค่ะปิดบ้านค่ะพี่ใหม่รีบนะคะ ทุกคนตอนนี้ ใช่ใช่ นี่นะคะ ทุกคนรถตู้มาแล้วนี่นะทยอยขนของขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนเต็มมาก ไปเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วค่ะตอนนี้ธันวาขึ้นรถมาแล้วนะคะ นี่ทุกคนขึ้นรถแล้วนะคะดีไซน์นั่งข้างหลังเกลลี่นั่งข้างหลังนะคะส่วนพี่ใหม่นั่งด้านหน้าของน้องๆครบแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้เข้าเซเว่นมาแล้วนะคะ
นักข่าวปะคะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่กว่านะ หิวข้าวกันแล้วอ่ะ อุ๊ย เจอใคร นี่ วงบัสวงบัสน่ารักเนาะ น่ารักจริงๆอ่ะ พี่จังอ่ะดีไซน์เกลลี่ได้แล้วบ้างคะ โอ้ดีไซน์จะกินมาม่านะคะ พี่เกลกินอะไร ขนมนม โอเค ไป ตอนนี้จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะหนทางอีกยาวไกล ตอนนี้เราจะต้องเดินทางไปเก้าชั่วโมงห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ
ว้าว
<laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เกลลี่ขึ้นรถแล้วนะคะ พี่ใหม่ขึ้นนะคะธันวาอยู่ตรงนี้ครับโอเค นี่ทุกคนแปดโมงแล้วนะคะ เราลงรถตู้มาเราเราจะทำอะไรพี่เกล กินข้าวนะคะ ทุกคนเราถึงร้านข้าวแล้วตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วนะคะ ทุกคน นี่ร้านอาหารใหญ่มากพี่ใหม่หิวยัง <laughs> พี่ใหม่ยังไม่ตื่นเลย <laughs> ปาทุกคนตอนนี้แวะเข้าห้องน้ำห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ระหว่างรอ เค เอฟ ซี เปิดนะคะ พี่ใหม่ก็เจอกับลูกอมนี่ อุ้ยอยากบอกว่าถูกมาก
ห้าสิบบาท
แต่ก่อนซื้อในงานวัดอะลูกละร้อยอะอันนี้ห้าสิบบาทเอง
จริงเหรอ
เออ
อะไรเลมอนเหรอ
อ่ะ โดเรมอน มันมีหลายแบบมากเลยนะลูกอ่ะพี่ใหม่จ่ายตังค์ให้หน่อยค่ะ ห้าสิบบาท เย้ทุกคนเปิดแล้วเป็นไง เปิดแล้วก็สั่งอาหารเลยนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราจะสั่งแล้วก็เราเอาไปทานบนรถด้วยนะคะ ทุกคน ไปพร้อมพร้อมน่ากิน มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เค เอฟ ซี ของเรามา เรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้เกลลี่จะเข้าเซเว่นอีกนะคะไปไปดูกันว่าซื้ออะไร นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วส่วนของเกลลี่ไปแล้วนะคะ นี่ซื้อไปแล้วนะคะ ไก่เทอริยากิที่เซเว่นนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะให้เกลลี่ทานก่อนตอนนี้แม่กุ้งน้องดีไซน์ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวกินข้าวกันนะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นรถตู้กันเหมือนเดิมไป ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากำลังจะเดินไปที่รถตู้นะคะอุ้ยพี่ใหม่ดูนั่นสิแก้มแดงๆ <laughs> น่ารักอ่ะ หมายถึงตุ๊กตานะ <laughs> ไปค่ะตอนนี้เรากำลังขึ้นรถตู้นะคะทุกคน
ตอนนี้เราอยู่บนรถตู้แล้วนะทุกคนเราจะไปโรงแรมกันแล้วเดินทางอีกหลายชั่วโมงอยู่เด้อพี่น้อง
นี่นะคะทุกคนระหว่างทางฝนตกค่ะโอ้โหฝนตก และณตอนนี้นะคะคือไม่ได้ตกแบบชิวๆนะคือตกแรงมากตกวันอื่นไม่ได้หรอทำไมต้องตกวันนี้ ฝนเอ้ยฝนตก ตัดภาพมาถึงโรงแรมบาโคนี่คอนยาศรีราชานะคะทุกคนเราเดินทางมาถึงแล้ว นี่นะคะเราขนกระเป๋าลงจากรถตู้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินด้านบนค่ะทุกคนนี่เราได้ใบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าไปกันค่ะทุกคน ไปกันค่ะพี่ใหม่เดี๋ยวคลิปนี้นะเราเราขอตัวไปเตรียมห้องเราก่อนนะเราจะมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ